TOYOTA ALPHARD ตัวนี้ลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นตัว แรม สอง รอม สามสิบสอง ซี พี ยู สี่ core นะครับของ Distinct นะครับผม อันนี้อ่าครับติดตั้งออกมาก็จะประมาณนี้ครับผม control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า อ่าครับผม กล้องถอยหลังอ่าก็ใช้งานได้นะครับ อ่าครับผม อ่าครับ จอเพดานเดิมที่ติดมากับรถก็ใช้งานได้นะครับ อ่า โอเค นี่อันนี้กล้องถอยหลังครับ อ่า control อ่าชิปเสียงดีมากครับ ตัวนี้เร่งนิดเดียวเองครับ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูจอหลังก่อนครับ อ่าครับ จอหลังก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ โอเค โอเคครับผม สนใจงานติดตั้งก็ทักสอบถามเข้ามาในเพจได้เลยครับผม ขอบคุณครับ